กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับช่วงนี้เราจะมีการพูดคุยสายสดกับคุณผู้ชมนะคะ เราก็จะตอบ เอส เอ็ม เอส กัน โทรมาลงทะเบียนกันได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม หรือว่า ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ นะคะ หรือจะส่งข้อความมาพิมพ์ พี ดี ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดข้อความนะคะ ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะ
ครับ
สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มตอบ เอส เอ็ม เอส แรกของวันนี้กันเลยนะคะ
จ้ะ
ท่านแรกนะคะ คุณสุกัญญานะคะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี ศูนย์หก นะคะ ประมาณตีสองกว่า ปีเถาะนะคะ ก็บอกว่าขายของชำเมื่อไหร่จะหมดหนี้ แล้วก็เรื่องของโชคลาภมีเลขที่บ้าน สี่สอง ค่ะอาจารย์
ยี่สิบห้ากรกฎาคมศูนย์หกก็ถ้าฟ้าสว่างพยากรณ์บนสมมติฐานที่ว่าฟ้าสว่างเป็นพฤหัสนะครับ
ค่ะ
ถ้าฟ้าสว่างเป็นศุกร์ส่งเข้ามาใหม่ถ้าเป็นพุธกลางคืนขายของชำโอเคอย่างนี้ฮะหนึ่งเลยในแง่ของอาชีพที่ทำเนี่ยเสาอยู่เรือนอริมรณะได้รับอิทธิพลของคู่แตกหักฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ว่าทำไมผลประกอบการมันไม่ค่อยจะดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของสภาพคล่องตอนนี้ดาวการเงินก็เสียเบื้องต้นปีจรนี้นะครับอย่าเพิ่งถามว่าจะหมดเมื่อไหร่ยังนะครับ
ค่ะ
ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่อายุย่างเนี่ยสามปีนี้พยายามวางแผนให้ดีตอนนี้หาโอกาสนะครับให้คุณให้ชีวิตสัตว์ทุกเดือนเดือนละแปดตัว
ค่ะ อืม
เลือกแหล่งที่ซื้อเลือกแหล่งที่ปล่อยส่วนเลขบ้านเนี่ยสี่สองจันโฉมตรูพุธนงเยาว์เป็นคู่มิตรดีอยู่แล้วฝากนะถ้าคุณขายของโชห่วยอยู่แต่สิ่งที่มันเด่นกว่าคือในเรื่องของพวกของกิน
ค่ะ อืม
นะครับของกินลองดูถ้ามีฝีไม้ลายมือหาโอกาสปรับจากสิ่งที่ทำอยู่นะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งหนึ่ง นะคะ เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที ตรงกับวันอังคารนะคะ ขายเครื่องดื่มและขนม
จ้ะ
ยิ่งขายยิ่งขาดทุนนะคะ จะทำอย่างไรดีคะอาจารย์
ตรงกับวันอังคารถูกต้องนะครับแต่เวลาที่เกิดฟ้ายังไม่สว่างก็ต้องถือว่าเป็นคนวันจันทร์ในทางโหราศาสตร์อยู่เครื่องดื่มศุกร์
ค่ะ อืม
จันทร์เหมือนกันเลยฮะจันทร์ก็ได้รับอิทธิพลจากคู่พัดพรากนะครับ
ค่ะ
ศุกร์ก็เช่นเดียวกันและอยู่ในเรือนเสียเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไร ดวงนี้นะครับก็จริงๆเราไม่เชียร์อยากจะให้ลงทุนสักเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณสนใจอยากจะศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ย น่าสนใจนะครับ
อืม
นะฝากไว้พิจารณาอย่างน้อยถึงแม้ว่ามันจะไม่หวือหวาแต่ระยะยาวดีครับ
ค่ะ เนาะ อาจจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้
เป็นอาชีพหลักถ้าคุณตั้งใจทำได้ครับ
โอ้ นะคะ อ่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณอรทัยค่ะ เกิดวันอาทิตย์ที่ หก เมษายนนะคะ สองห้าสี่ศูนย์ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ถามเรื่องของชื่อ ลัคนาราศีนะคะ
จ้ะ
เอ่อ การเรียนกรุงเทพนะคะ สุขภาพ โห เยอะมากเลย จะทำไมเขาสลับกันเนาะ การเรียนกรุงเทพสุขภาพจะเรียนจบปริญญาไหม
อย่าไปดุเขาสิ
<laughs>
อ่ะเอาเอาทีละข้อเอาทีละข้อนะจ๊ะ
ไม่ได้ดูนะคะ เอาอะไรก่อนดีคะ
ลัคนาลัคนา เป็นคนลัคนาราศีเมษนะครับลัคนาเดียวกับดวงเมืองนะหลายอย่างก็จะคลี่คลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับฉะนั้นก็ขวนขวายให้เต็มที่เพราะช่วงนี้พฤหัสประธานฝ่ายสุประเคราะห์ก็ยังให้คุณกับเจ้าชะตาอยู่
ลัคนา ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าฉะนั้นถ้าถามก็คงจะเน้นไปในเรื่องของการเรียนนะครับเกณฑ์การศึกษาเกณฑ์การเรียนในช่วงอายุย่างสิบแปด สิบแปดนี้ก็ยังโอเคนะสิบแปดน่าจะปีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณจบในช่วงย่างยี่สิบสองถือว่าสมรูปแต่ถ้าไม่จบช่วงย่างยี่สิบสองถ้ายังเรียนอยู่เนี่ย เป็นปีที่ต้องใช้ความพยายามให้มากนะท่องมาเลยนะย่างยี่สิบสองคือยี่สิบเอ็ดเต็ม
อืม
ตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญแต่จากพื้นชะตานะจากพื้นชะตาเกณฑ์ในเรื่องของการศึกษาก็ประมาทไม่ได้นะผมไม่ได้พูดให้ตกใจส่วนสุขภาพระยะยาวระบระมัดระวังระบบภายในของสตรี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ไตนิ่วหรือแม้กระทั่งทางเดินอาหารยิ่งถ้ามีญาติผู้ใหญ่เป็นเบาหวานพวกนี้ซีสต์ต่อมน้ำเหลืองพวกนี้ดูให้ดีนะครับ
อืม อืม ค่ะ มีชื่อด้วยค่ะอาจารย์
จ้ะ
ชื่ออรทัย สิริไทยค่ะ
อรไทย
ค่ะ
ตรงตัวเกิดวันไหนใช้วรรคนั้นนำก็ไม่เสียนะครับ
ค่ะ
เลขศาสตร์ก็ใช้ได้ สิริไทย เมื่อรวมกับนามสกุลก็มีหลักฐานความมั่นคงฉะนั้นชื่อไม่ต้องเปลี่ยนนะยี่สิบเอ็ดเต็มย่างยี่สิบสองสำคัญนะครับ
ค่ะ ก็จะเรียนจบประมาณ สี่ ปีพอดี
ถ้าจบก็ถือว่าสมรูปคือการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าปีนั้นไม่จบเป็นปีที่ยากลำบากครับ
นะคะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
จ้ะ
เกิดวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปีหนึ่งสี่ ตรงกับวันพุธนะคะ เวลา หก นาฬิกาเช้า ถามเงินงานสุขภาพปี ห้าแปด ค่ะ
ก็ตัดตามอายุย่างนะครับจากนี้ไปจนถึงช่วงกลางปีหน้าก็ยังฝากระวังปัญหาพวกสายตาความดัน
อืม
นะครับและอยากให้ไปเช็คในเรื่องพวกไขมันหน่อยก็ดี อีกกลุ่มหนึ่งฝากระวังอุบัติเหตุรวมถึงปัญหาพวกกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่งานทายดีครับงานทายดีอาจจะมีคนหยิบยื่น งานดีๆให้ทำหรือมอบความเจริญเติบโตให้นะครับแม้คิดจะเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสเปลี่ยนทางบวกเกณฑ์งานใหม่ก็มีนะครับส่วนเงินล่ะแต่เงินเข้าทำนองรับซ้ายจ่ายขวาช่วงนี้หาโอกาสทำบุญน้ำมันตะเกียงที่วัดนะครับ
ค่ะ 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 ท่านต่อไปค่ะ คุณสำราญเกิด ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี ศูนย์เจ็ด ตรงกับวันจันทร์ ปีมะโรงนะคะ
จ้ะ
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ถามลัคนาราศีนะคะ แต่ไม่ได้ให้จังหวัดมาเนาะ
ครับ
นะคะ คู่ครองเป็นคู่แท้ไหม แล้วก็สุขภาพการงานการเงินค่ะ
คู่จริงๆเนี่ยเขาถามว่าไหมใช่ไหมแสดงว่าคบอยู่
ค่ะ
คนที่คบหาในช่วงย่างห้าสิบเต็มช่วงอายุห้าสิบเต็มย่างห้าสิบเอ็ดเนี่ยมีโอกาสจะเป็นตัวจริงของคุณในอนาคตนะครับแล้วก็ถ้าช่วงนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนก็อย่าเพิ่งจดนะ
อืม
นะครับหมายถึงว่าถ้าลักษณะเพิ่งคบหาแต่ถ้าคบหากันมานานแล้วและปีจรปัจจุบันนี้ยังคบหากันอยู่ใช่นะครับลักษณะคู่จริงๆก็อยู่ห่างกันดีนะครับนะอยู่อย่างมีระยะห่างไม่ได้เจอเจอกันเหมือนคนรักปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
สมรูปส่วนสุขภาพด้วยพื้นชะตาก็ฝากระวังพวกอัมพฤกษ์อัมพาตนะโรคหัวใจ
ค่ะ อืม
สายตาความดันระบบเลือดซึ่งมันขึ้นอยู่กับไขมันในเส้นเลือดนั่นแหละแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นปัญหาในเรื่องของพวกกล้ามเนื้ออันนี้คือในระยะยาวส่วนเบอร์โทร
ค่ะ แปดห้า กับ หกแปด ค่ะ
ผมไม่ชอบทั้งสองเบอร์นะครับเลขแปดเนี่ยราหูก็คือในเรื่องของการถูกให้ร้ายคดีความภาระหนี้สินโมหะจริตใช้หกห้าดีกว่าครับเป็นคู่ทรัพย์คู่โชค
อืม ค่ะ ค่ะ ตอนนี้สายพร้อมแล้วนะคะ รับ เอ่อ รับสายนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับเสียงไกลมาก
สวัสดีค่ะเสียงเบามากเลย เดี๋ยวนะคะ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อเดี๋ยวรบกวนวางสายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทีมงานต่อกลับเพราะเสียงค่อยมากเลยครับนี่เราเปิดเสียงสุดแล้วยังไม่ได้ยินเลยจ้ะนะเดี๋ยวโทรกลับไปเดี๋ยวนี้แหละฮะสักครู่เดียว
อ๋อ ค่ะอ่า ค่ะ อ่ะ ตอบ เอส เอ็ม เอส ต่อนะคะ
ครับ
คุณนันทิมานะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สามเก้า สามนาฬิกาวันจันทร์นะคะ ถามว่าชื่อดีไหมคะ
เป็นคนรุ่นใหม่แล้วเวลาเกิดไม่น่าจะผิดพลาดนะฮะตีสามฟ้ายังไม่สว่างถอยหลังหนึ่งวันฮะเป็นคนวันอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ อ่า ถามเรื่องชื่อค่ะ นันทิมาค่ะ ทิทอทง วงนาเรืองค่ะ
ใช้วรรคเสาก็เสริมให้มีหลักฐานความมั่นคงไม่ติดการลีแต่เลขศาสตร์ไม่ค่อยสวย
วง ค่ะ
นะครับลองดูนะถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ก็ควรจะปรับแก้หนึ่งมีปัญหาในเรื่องของการชิงรักหักสวาท
อืม
มีปัญหาในเรื่องของการเงินสภาพคล่องติดขัดแล้วก็ทำอะไรมันไม่ดีสักเรื่องหนึ่ง ไม่สุดสักอย่างอันเนี้ย
ค่ะ
ควรจะปรับ อันนี้ฝากไปพิจารณานะครับคุณเป็นคนวันอาทิตย์เนี่ยถ้าจะปรับให้เป็นสุภาพสตรีให้เริ่มต้นด้วยตัวดอชดาตอประตักทอสันฐานทนังบุญโททอพุทธเท่าแล้วก็นอนเนน
โอ้ ค่ะ
หลีกเลี่ยงสอบรสีสอเสือสอสัลลา หอหีบลอจุลาหอนกฮูกครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี ศูนย์เจ็ด นะคะ เวลา หกโมง ตรงกับวันพฤหัสนะคะ ครอบครัว คู่ครอง ลูกนะคะ แล้วก็โชคลาภค่ะ
ตรงกับวันพฤหัสบดีถูกต้องนะครับเอาเรื่องของโชคลาภก่อนด้วยพื้นชะตานะครับเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภก็ต้องต้องเรียนว่าไม่เด่นและปีนี้ปัตตนิกาลีถ้าคนรักไม่ได้ป่วยเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของปากเสียงความไม่เข้าใจนะครับฉะนั้นปีนี้ให้ประคับประคองหลีกเลี่ยงการประทะแต่พอเลยผ่านยี่สิบสี่ธันวานี้ไป
อืม
ปรับตัวดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะส่วนในเรื่องของบุตรล่ะ ผมใช้คำนี้นะครับบุตรเนี่ย จะพึ่งพาอาศัย ได้และเขาเองจะเป็นคนที่มักจะมี
ค่ะ
คนเมตตาเพียงแต่ว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกัน
อืม
อาจจะทำงานคนละถิ่นฐาน
อืม ค่ะ
ยิ่งห่างยิ่งสมรูปนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ อะ สายพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาได้ยินแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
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 <chuckles> คุณอะไรคะ
อ่าเจษดาค่ะ ดูให้ลูกชายนะคะ
อะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
จ้ะจ้ะ
ขอทราบวันเดือนปีเกิดค่ะ
ค่ะ วันที่ สิบห้า กันยาค่ะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
ค่ะ เวลาค่ะ
ค่ะ ตีสามสี่สิบหกค่ะ
ตีสามสี่สิบหก ตรงกับวันอะไรคะ ทราบไหมเอ่ย?
เอ่อคุณแม่สลบน่าจะเป็นวันศุกร์ค่ะ เช้าวันศุกร์
อ่าโอเคฮะถ้าเช้าวันศุกร์น้องก็ยังเป็นคนวัน
อืม
วันพฤหัสอยู่นะครับ
ค่ะ
มั่นมั่นใจไหมในแง่ของวันเวลาที่เกิด
มั่นใจค่ะอาจารย์
อ่าเขามีปัญหาพวกภูมิแพ้ทางเดินหายใจบ้างไหมฮะ
อืม
อันนิดหน่อยค่ะ
นะแล้วก็ช่วงเด็กๆเนี่ยมีปัญหาพวกผดผื่นหรือว่าผิวหนังบ่อยครั้งกับปกติไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าโอเคถ้างั้นคงไม่พลาดอ่ะจะถามว่า
ถามว่าชื่อเขาดีไหมคะอาจารย์เจษดาเนี่ยค่ะ
สะกดจ้า
สระเอจอจานค่ะ
ค่ะ
สระเอจอจานสอฤษีดอชดาสระอา
ครับ
ค่ะ
นามสกุลนะคะ
จ้ะ
รงคะสุวรรณค่ะ รอเรืององูคอควาย
ค่ะ
แล้วก็สุวรรณค่ะ
ไม่มีกลันใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
รงคะสุวรรณนะคะ
สุวรรณรอหัน
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เป็นไงคะ
ก็จะเป็นห่วงน้องเขาในแง่สุขภาพมากกว่านะครับก็คือในเรื่องของเอ่อ อะไรล่ะพวกสายตาความดัน
อืม
นะครับคือคือชื่อเนี้ยจะจะมีผลในเรื่องนี้แล้วก็ ถ้าถามว่าชื่อนี้สมบูรณ์หรือไม่โตขึ้นก็จะเป็นห่วงในเรื่องของอาชีพการงานแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ต้องออกแรงมากกว่าชาวบ้านเขา
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าถามว่าดีไหมก็ต้องตอบว่าไม่ค่อยดี
อืม
ไม่ค่อยดี จ้ะ
ค่ะแล้วลัคนาอะไรคะอาจารย์
เกิดจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดนนท์ค่ะ
นนทบุรี
ค่ะ
น้องกับคุณพ่อเนี่ยใกล้ชิดกันไหม
ใกล้ชิดค่ะ
อ่าโอเค นนทบุรีนะครับ นอนหนู
<chuckles>
หัวเราะ
หัวเราะ <chuckles>
ไม่ช่วยหายังหัวเราะอีก
อาจารย์หาไม่เจอ
อ่าตีสามสี่สิบหกนะครับ
ใช่ค่ะ
จ้ะน้องเป็นคนลัคนาราศีกรกฎจ้ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อ่าราศีกรกฎ
แล้ว
และ
ค่ะอาชีพเขาในอนาคตนะคะอาจารย์
ก็ในดวงเนี่ยดูสองศาสตร์ควบคู่กันเลยนะทั้งสัตตเลขแล้วก็ในแง่ของโหราศาสตร์ไทยเด็กคนนี้พยายามให้เขาเรียนในสาขาวิชาที่จบมาแล้วทำงานด้านต่างประเทศให้ได้นะครับ
อืม
นะคือเดี๋ยวนี้พวกองค์กรใหญ่ๆจะมีฮะฝ่ายต่างประเทศเนี่ย โดยตรงฉะนั้นแน่นอนพื้นฐานเรื่องของภาษาเบื้องต้นเนี่ยควรจะแข็งแรง
ค่ะ อืม
วิทยาศาสตร์นี่ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
วิทยาศาสตร์อะค่ะ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์เหรอ
อืม แต่ตอนเด็กๆนะ หนูก็ชอบวิทยาศาสตร์นะ
แล้วโตขึ้น
โตขึ้นไม่ชอบแล้วค่ะ เปลี่ยน ตอนเด็กๆอยากเป็นนักบินอวกาศ <chuckles>
จ้ะ งั้นให้น้องเป็นนักบินอวกาศเอาไม่ใช่เอาฟังให้ดี
เอาไม่ใช่ค่ะไม่เหมือนกัน <chuckles>
อย่างนี้นะครับอ่าผมผมพยายามจะดูลักษณะที่ว่าถ้าบอกว่าอยากให้เรียนสายวิทย์ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าถ้าเรียนสายวิทย์ก็จะมุ่งเน้นเอาให้สุดไปเลยนะก็คือในเรื่องของแพทย์แต่ผมมีเงื่อนไขอยากให้ทำในเรื่องของความงาม
อืม
นึกออกไหมฮะเป็นแพทย์ศัลยกรรมเลยแหละ ตกแต่งแก้ไขดัดแปลง
อืม
ศัลยกรรมครบวงจร อะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าถ้าถ้าเรียนวิทย์ ก็ต้องให้สุดทางนั้น
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นพวกนักเคมีนักวิทยาศาสตร์วิศวะไม่ไม่เด่นนะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
จ้ะ
ค่ะแล้วค่ะแล้วเขาควรทำบุญเสริมอะไรคะอาจารย์
ของน้องเขาเนี่ย ช่วงเนี้ย พระพฤหัสก็ยังเสวยอายุอยู่ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสิบเก้าขวบให้ไปหาพระแก้วมรกตหรือว่าหลวงพ่อโสธรมามาคล้องคอก็ได้
อืม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
จ้ะแล้วก็ท่องคาถาบูชาพระ ถ้าพระแก้วกับวาละลูกกังสังวาตังวาหลวงพ่อโสธรกันนะทรงฟ้ามองทรงดินว่าไปควบคู่กับคาถาพระปางสมาธิพระสัมสัมวิสะเทพะวันละสิบเก้าจบ
ค่ะ
นะสำคัญสำคัญนะครับ
ค่ะ นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็จะมีเอ่อเลขโทรศัพท์เขาใช้อยู่หนึ่งศูนย์ค่ะลงท้าย
เปลี่ยนเป็นหนึ่งหนึ่งเถอะครับ
ค่ะ
ขยับเป็นหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้าได้หมด
อืม หนึ่งศูนย์ ไม่เอา
จ้ะหนึ่งศูนย์คือกำลังพระเสาร์เหนื่อยครับ
อ๋อแล้วชื่อเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าใช้วรรคอะไรนำนะคะวรรคตัว
อ่าเตรียมปากกากระดาษ
ค่ะค่ะ
น้องเป็นผู้ชายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ให้เริ่มต้นด้วยตัวสอเสือสอศาลาสอบรสี
ค่ะ
หอหีบรอจุฬาหอนกฮูก
หอหีบลอจุฬาฮอนฮูก
หลีกเลี่ยงดอเด็กตอเต่าทอถุง
ค่ะ
ทอทหารทอทงนอหนูครับ
โอเค
อืม
นะไปหาชื่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้นะครับ
ค่ะได้
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ อ่ะเรียบร้อยนะคะ
จ้ะ
อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราตอบ เอส เอ็ม เอส กันต่ออีกนิดนึงนะคะ เกิดวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งหนึ่ง นะคะ วันอาทิตย์เวลาเกิด อ๋อ ถามบ้านเลขที่นะคะ ทับหนึ่งเจ็ด
จริงๆเห็นแล้วแหละแต่แกล้งให้อ่าน
อืม <laughs> แหมอาจารย์ไม่ทักเลย
หนึ่งเจ็ดสายตาความดันระบบเลือดนะครับแล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของอาชีพฉะนั้นใช้ทองคำเปลวแท้ในบริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีปิดไปที่เลขเจ็ด
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันพฤหัสที่ สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งสาม เวลา สิบสอง นาฬิกาตรงนะคะ ถามการเงินเนื้อคู่สุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ อืม
เที่ยงตรง ก็เป็นคนวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ย่างสี่สิบห้าด้วยพื้นชะตาอยู่คนเดียวดีกว่านะครับอังคารเสาร์เป็นคู่แตกหักและเสาร์ในพื้นดวงก็เป็นกาลีจี้ไปที่เรือนคู่ด้วย
อืม
โยงอริก็ไม่แปลกที่ว่าณขณะนี้ยังไม่ลงตัวในเรื่องของความรักส่วนในเรื่องของสุขภาพพวกยิ่งถ้าสูงวัยขึ้นนะครับในเรื่องของการทำงานของพวกระบบประสาทต่างๆไขข้อการขับถ่ายลำไส้นะครับแล้วก็ควรจะตรวจร่างกายเพื่อเฝ้าระวังเป็นประจำนะครับการเงินเป็นอย่างไรย่างสี่สิบหกที่กำลังจะมาถึงในช่วงปีหน้านี้ฝากเตือนไว้เลยนะครับก็ระวังจะหมุนไม่ทันระวังอย่าให้ใครขอยืมนะครับแล้วก็มีเกณฑ์อาจจะต้องเสียทรัพย์ให้กับเพศตรงข้ามด้วยนะ
ค่ะ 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 อืม
ฉะนั้นช่วงย่างสี่สิบหกเนี่ยหาโอกาสหมั่นทำทานในการให้ความช่วยเหลือสัตว์ประเภทต่างๆได้ทั้งนั้นครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ อะไรค่ะ คุณแพรวันนะคะ ถามเลขทะเบียนรถค่ะ เก้าเก้าสี่แปด ค่ะ
เก้าเก้า เขาบอกเป็นเลขแห่งความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ครับ พระเกศทั้งสองดวง แล้วก็จะได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่พุธอันธพาลวิวาทราหู เป็นคู่ศัตรู ทำอะไรจะติดขัด
ค่ะ
แล้วก็ระวังเรื่องของคำพูดปัญหาพวกทางเดินหายใจ อันนี้เปลี่ยนจากทองทองคำเปลว
ค่ะ
ใช้น้ำพระพุทธมนต์นะครับ บริกรรมคาถาชินบัญชรและแตะที่เลขแปด
เบอร์โทรศัพท์ หกศูนย์ ค่ะ
มฤตยูอยู่กับดาวศุกร์กระเป๋าสตังค์รั่วฮะขยับเป็นหกหนึ่งกำลังพระเคราะห์รวมกันได้ยี่สิบเจ็ดเป็นคู่สมพล
อืม ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณทิติการนะคะ เอ่อ เกิดวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี หนึ่งสอง ตรงกับวันอาทิตย์ ปีวอกนะคะ สิบนาฬิกาค่ะ ถามเรื่องชื่อและนามสกุลดีไหมคะ ถ้าต้องเปลี่ยน แล้วก็มีชื่อตัวเลือกมาให้ สาม ชื่อด้วยกันค่ะอาจารย์
เดี๋ยวดูชื่อเดิมก่อน
ค่ะ ทิติการ ยอหญิงจอจานนอนหนูกลันค่ะ
ใช้ ใช้วรรคสีนำ เลขศาสตร์ก็สวย จันทร์
ค่ะ
จุติ อืม ก็โอเคฮะ ได้รับอิทธิพลจากดาวราหูลองเปลี่ยนดูนะครับ
ค่ะ นามสกุลจันจุติค่ะ
ถ้าเป็นกิตติยาก็ไม่เอา
ค่ะ
ภู
ภูริ
ภูริดา
ดาค่ะ
ใช้ได้ มินตรา
อ่ามินตราค่ะ
อืม ในบรรดาชื่อที่ให้มาเนี่ยนะ
ค่ะ สามชื่อ
ก็ต้องบอกว่าภู
ภูริดา
อืม ไม่เอา ไหนๆจะเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนให้มันสมบูรณ์ที่สุด นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าชื่อภูริดากับมินตราเนี่ย ถึงแม้ว่าเลขศาสตร์ผ่าน แต่ว่าทักษะเหนื่อย ส่วนกฤติยาเนี่ยกลับกัน
อืม ค่ะ
ในแง่ของเลขศาสตร์ไม่สวย ก็ให้หาชื่อใหม่มานะครับ เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นผู้หญิงให้เริ่มต้นด้วยตัวดอชดาตอปตัก ทอสันฐานทอนางมุนโท ทอพุทธเท่าแล้วก็นอนเนนดีกว่า
ค่ะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้คงต้องไปพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรายังมีการพูดคุยสายสดกันอยู่ ลงทะเบียนกันได้อยู่นะคะ ศูนย์สองสี่เก้าหกศูนย์สี่เก้าสาม หรือ ศูนย์สองสี่เก้าหกศูนย์สี่เก้าสี่ รวมถึงยังส่ง เอส เอ็ม เอส มากันได้นะคะ พิมพ์ พี ดี ตามด้วยวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดข้อความส่งมาที่ สี่สองสองหนึ่งหกศูนย์หก ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
จ้ะ